สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะมากินสสเต็กแซลมอนของเรานะคะ ซอสก็เป็นซอสที่เราทำเองนะคะ
ใครทำอ่ะ
เจด้านี่แหละค่ะเจด้ากับมามีทำก็มีขิงมีมีอะไรนะซีซีอิ๊วโชยุ
เยี่ยมมากเลยนะ
แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ อันนี้ผัดผัก เจ๊จะมาชิมกันเลยอืมอร่อย กินกับผัก อืม อร่อยมากเลย
ปลาสุกยัง
ปลาสุกแล้วนี่ข้างใน
อืมกำลังดีเนาะ
นี่ให้ดูข้างใน
เออ
สุกแล้ว
สุกกำลังตอนแรกนี้อะกลัวปลาดิบอยู่
เนื้อสีชมพู
อืมอืม
อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะทุกคน ใครอยากเห็นวิธีการทำไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ บ๊ายบายอืมอร่อยมาก
กินต่อเหรอจ๊ะป้ามาชิมกับลูกหน่อยไหม
ไปชิม
อร่อยเหรอ โอเค
อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน บ๊ายบาย